นะครับเข้าแถวเรียงหนึ่งครับเข้าแถวเรียงหนึ่งครับได้แล้วเดินผ่านออกมาเลยนะครับ ได้แล้วเดินเลยนะครับได้แล้วเดินครับไม่ต้องเลือกครับพี่ยามอบให้หมดครับ
แค่ขนมพอนะคะ
ไม่ต้องเลือกนะครับพี่ยามอบให้หมดครับ
ตรงนี้ไม่มีกำหนดนะคะไม่กำหนดกำหนดหมดกำหนดแค่หมดนะคะ
เดินแถว
จับเลยค่ะจับเลยมาฝั่งนี้เลยเนาะเอาข้ามมาฝั่งนี้เลยโอเค
นี้เป็นวันแจก
หมดโต๊ะนี้เลยค่ะแจกหมดโต๊ะนี้เลยพี่ญาคนรุมและเจมดร่วมกันแจกเบเกอรี่จ้า
เข้าแถวเลยครับพี่ยาแจกเบเกอรี่ครับ
แจกแจก เปิดแบ่งให้ยูทูบเบอร์บ้าง
เปิ้ลจะกินอะไรยูทูบเบอร์ก็เก็บไว้เองนะคะ
ใครก็ได้แจกทุกคนเลยครับ
ขอให้แม่ค้าที่อยู่ที่นี่นะคะขายดีขายดีขายดีเหมือนแจกเลยนะทุกร้านทุกผู้ทุกคนกันเลย
พรุ่งนี้เตรียมตัวเหอะ ขายดีไง
อ๋อ พรุ่งนี้เราจะขายดีเหมือนแจกกันเลยนะคะ
เข้าแถวเลยนะครับแจกครับแจกครับ
เอาใครยังไม่ได้มารับเร็วค่ะมารับเร็วไม่หมดไม่เลิกแจกนะคะเร็วค่ะแล้วใครที่ยังไม่ได้มารับขนมเร็วตรงนี้นะคะเจ๊มดและพี่ญาคนรุมนะคะจับมือกันร่วมกันแจกเบเกอรี่จ้า ไม่หมดไม่เลิกแจกนะคะเร็วรีบมารับเร็วมาช่วยกันรับเร็วเข้าแถวเลยค่ะเข้าแถวเลยค่ะเหลืออีกประมาณ30กล่องนะคะเรียนเชิญค่ะเร็วค่ะ เร็วเร็วเร็วอย่าให้แถวขาดตอนนะอย่าให้ขาดตอนมาเลย อยากได้สับปะรด
ลูกเต๋าเลย
เอาไหมพี่ตุ๊กเอานี่ไป
อะไรพี่ สับปะรดเหรอ อาจจะไม่หมดเลยครับ
นี่หมดเก็บไว้ก่อนแล้ว
แจกครับพี่ยาแจก
เอาอย่าให้แถวขาดตอนเร็วๆอย่าให้แถวขาดตอน
สับปะรดเหรอ สับปะรดกวน ไปลองดู
น่ากินดี
น่ากิน
ถ่ายวิดีโอลืมกด
อ้าวใครอยากแจกผลไม้ที่
ใคร พอหมดแล้วไป หมดแล้ว จะให้ใครอ่ะ
ขายดีมันแจกดีเลย
ขายดี